ไปเลยสู่ความว่างกัน
ตายได้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะดันเริ่มเหรอ
ด่านแรก
ด่านแรก ไป
อ๋อคือเราแพ้เราต้องมาเริ่มตั้งแต่ด่านแรกเลยเหรอวะ
เฮ้ยไม่ซื้อของเลยไปเลยเหรอ
มีอะไรอ่ะมีตังเหรอ
มีตังค์150 บาทไอ้130
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวกูรอรับอ่ะ
เอามีตังค์60 บาทเองเอาอะไรอ่ะ
รอรับได้เลย
เอาพวกกับไฟฉายก็ได้
อย่างละอันเลยนะ
เอ้ยหรือพวกมาสองเลยก็ได้พวกเท่าไหร่15 บาทวะ
โนเวลมัน30 บาท ได้แค่พวกหนึ่งไฟฉายสอง
โอ้โหของพี่อ่ะ
งั้นก็โอเคพวกหนึ่งไฟฉายสอง
โอ้ กุญแจนี่หว่า
เปลี่ยนดาวนี่มันต้องกดอะไรวะ
กดมูดแล้วก็ดูชื่อดาว
ของพี่อ่ะ
เอ๊ะซื้อพวกหนึ่งไฟฉายสองไฟฉายปกติเลย
โอเคกูรออยู่ เฮ้ยถ้ากูไปยืนอยู่ตรงที่พี่ยามาลงกูจะตายวะ
ก็ไม่น่ารอด
ของพี่อ่ะ
ไม่ต้องมาดู เฮ้ยกูเอาล็อตนี้เข้าไป
โอ้ยไอ้แบงค์ของพี่เลย
โอ้สุดยอดเลย
เอาเลย
ไฟฉาย
กูมาละ
โอ้ยกุญแจสองดอกเลยว่ะ
มีอีกแบงค์มี
ไปหมดละชาเวลหมดละ
สามคน
นี่มาละมีเจ้า
โอ้เต็มละ
โอเค
โอเค
มีไฟฉาย
นี่มันมีทางออกฉุกเฉินอยู่
อันนี้พวกมึงเข้าไปแล้วเดินไป
ระวังโดนมีดวงไงเหี้ย
มีระเบิด
เฮ้ยตัวมีตัวข้างหน้ามีตัวข้างหน้าใครตัวข้างหน้า
เฮ้ย
แม่งเลยเฮ้ยทุบไม่ได้เหี้ยมันเอาพวกกูไปไอ้สัส
อ้าว
อยู่ที่พื้นอ่ะ
ขโมย
มันเอาพวกกูไปเมื่อกี้เหี้ยตีแล้วแม่งพวกตกไอ้สัสโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ตีหัวได้ไหม
ตี ไอ้ระวังนะมันมีตัวนะมีตัวนะ
เข้าใกล้นะ
ตายยังวะ
อีกตัวนึงอยู่ทางเฝ้าห้องนั้นแน่เลย ตายยัง
ตายแล้วตาย
ตายวะ
ตายแล้ว
อีกตัว
ยังร้องวะ
อีกตัวกำลังมาอีกตัวกำลังมา
ไหน
โอเคมันกลับไปแล้วมันถอยไปแล้วมันเดินตรงไป
นี่ไฟฉาย
เฮ้ย
ระวังข้างหน้าเลย
เหี้ยวะ
ข้างหน้าเลยไม้สัตว์
อุ้ยตัวใหญ่ยังวะไอ้เหี้ย
ถอยเลยมีสองตัวมีสองตัวสามตัว
เก็บมาแล้วเก็บ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
คอยาว
เหี้ย
โคตรใหญ่เลยเอ้าตัวนี้ก็มีของนี่
เออวะ
เอ้า
ทางเดียวด้วยไอ้เหี้ย
ไป
โดนมันทีนึงก็จะตาย
ไอ้เหี้ยแปลว่าพวกตีนี่ได้สัตว์ แม่งเหมือนกูพวกกูมากำจัดขยะไอ้เหี้ยแล้วก็ผมแม่งมีตัวเหี้ยเลยหมด
เราอาจมันอาจจะเลี้ยงพวกนี้ไว้เรามาให้อาหารมันก็ได้
ฮะ เอ้ย dark ไอ้สัตว์ dark
ไอ้เจ้าของ company อาจจะแบบพวกเนี้ยเป็นสัตว์เลี้ยง exotic
เหี้ยแม่ง dark จังวะ
ไอ้สักเลี้ยง exorcist อะไรเมื่อกี้
แม่ง exorcist ใช่ป่ะ อันนี้อะไรไปเอาของไปขายเหรอ
เปล่าลงเลย
อ๋อโอเค
เอาให้ครบสามสอง
จะได้มีตังค์เอามาซื้อของเล่น
ไม่ทันแล้วลงไม่ได้เหี้ย
คุณบ้า เหี้ยกูอยากได้พวกเพิ่มไปแต่กูล้างแค้นแม่มึงเอากู
มึงเอาพวกกูไปไหม
ได้เลยเอาไปจ่ายไป
เอาวัวไปเอง
ไปเลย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  ไม่1 2 3ไอ้แบงค์อยู่ไหนวะโอเคอยู่ข้างหน้า โอ้ยกูเหนื่อยแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยไม่ออกกำลังกายเหี้ยเหนื่อยชิบหายเลย
ต้องยืนนิ่งๆเหรอไม่หนีด้วย อ๋อนิ่งแป๊บนึง
ต้องนิ่งแป๊บนึง โอ้โหโดด
อ้าวทำไมกู เฮ้ยเหี้ย
อะไรลง
อะไรวะอะไรวะ
กูเจอไอ้เหี้ยนั่น
เข้าไปไหม
ไอ้เหี้ยอะไรวะตัวอะไรตัวอะไร
มันจะแดกกู
เฮ้ย
โอ้ยมิกกี้โดนแดกไปแล้ว
ไปสิรอเหี้ยอะไร
วิ่งไม่ทันด้วยเฮ้ย
เหี้ย
ก็คือไงคือมันตามไปแบ็คมาแต่มันมากินกูคืออะไรวะ
ใช่ใช่
กูจ้องหน้ามัน
โอเคไปไปไป
โอ้ย
ไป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 กลับกลับ สู้อะไรเหี้ย
กูไม่สู้คน
ถึงตัวมันจะน่ารักแต่กูไม่สู้มึงหรอก
ตัวน่ารักเนี่ย
อะไรแมลงน้อย
เออ ไปกลับบ้านดีกว่ากลับไปขายไหม
กลับไปขาย
หรือวันหรือว่ากลับไปจะได้เอาตังค์ไปใช้
เราไปใช้ตังค์เอง
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้ลองไปแบบอันที่สองไม่ข้ามไปแบบที่สาม
โอเค
ไอ้วาวคือแบบที่สามมันสั้นนี่ไม่ไป
แบบที่สามเหรอไออันที่เราไปแปลว่าอันนั้นโหดสุดเหรอ
มันมีเป็น10
มีเป็น10เลยเหรอ
มีประมาณ7-8อ่ะ
โอ้
พนักงานได้ไหม
เฮียโอ้ไม่แต่ลบ 40% นี้จะตายหายเลย
กลับเลยปะ
กลับดี เฮียอยู่ทำเฮีย
โอ้โห
วันนี้จังเลย
วันนี้อากาศส้นตีนด้วยสัตว์ กลับเลยแบบ
โอ้ยระบบชาร์จไฟฉายอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
ทำพลาดพลาดยิงพลาดเสีย
แม่งโคตรเหี้ยอะไรแบบนี่กูอยู่ในยุคที่มีไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ทำไมไม่อย่างเหี้ยเลยวะ
ก็มันให้ feel dystopia ปะ เฮ้ยเดินต้องออกแล้วมันแบบ
มันแบบอะไรวะแบบนุ่มไอ้นี่เหรอ
ขึ้นใหม่รัว
โอ้ยไปแล้ววิ่งน่ารักเลย โอ้ยขายเพียบเลยไอ้สัส
ๆถ้าสมมติของหมดเนี่ยเอาพวกอะไรมาขายด้วยนี่ยังของทำกินจะมาขาย ต้าจะไม่ทำเขาเลย อ๋อนี่
เอามึงมาขายได้ปะ
ไม่ได้
ได้เดี๋ยวพวกมา
ไหนลองดูซิเอาไอ้มิกกี้มาขาย
กูก็กดบินีเลย
เฮ้ยวิธีห้องดิ ไหนเอามาขายดิ เฮ้ย ไหนลองขายสินะ
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วมีพวกสองอันละ แล้วคือมันกดเปิดประตูทันทีไม่ได้ด้วยนะ
ลองเอามิกกี้ไปขายสิ
น่าจะ5 บาท เฮ้ย มันรถนี้เดี๋ยว
เอาไปเลยครับ
เอาไปยังไงวะมันลากไปแดกเหรอ
ลากไปแดกนี่แต่ถ้าคนตายมันลดเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอดูดิ
ไหนอะไม่เห็นได้เลย
มาบินดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาเห็นมันกินเลยอ่ะมันเอาไปแดก
เว้ย
โอ้โหเหี้ยเลยเอาเหี้ยแม่งทิ้งกูไอ้สัตว์โคตรเหี้ย แม่งทิ้งกู อ้าว
ได้เหี้ยมึงอยู่
โอ้ไม่นะพวกกับไฟฉาย
เหี้ยดูลบ70%เลยนะ เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้ทำมันนะ
เย้เลยของแล้ว
ไอ้กูก็ซ้ำมึงก่อนไง
เฮ้ยเหี้ยไม่นะ กูแค่ขายมึงเอง